ขอบพระคุณนะคะ สายด่วนจากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ บอกว่าคุณพ่อชมคลิปแล้ว อยากได้เพชรหน้าทั่ง ก็เลยโทรมาบูชาให้กับคุณพ่อ ปลื้มแทนคุณพ่อเลยค่ะ ขออนุญาตมาถ่ายทำเป็นคลิปก่อนที่จะจัดส่งให้นะคะสำหรับเพชรหน้าทั่งชิ้นนี้เลยค่ะ หมายเลข 1 ค่ะ ใหญ่มาก และผลึกเพชรหน้าทั่งชิ้นนี้นะคะ หมายเลข 5 ค่ะ สวยวิบแวบวิบแวบ มากๆเลยค่ะ จะมีใบแนบใบกำกับแนบไปให้ด้วยนะคะ ซึ่งในนั้นนะคะก็จะมีคาถาบูชา รวมถึงคาถาขอโชคขอลาภเพชรหน้าทั่งด้วยค่ะ ได้รับเพชรหน้าทั่งไปแล้วนะคะ ก็ขอให้ครอบครัวมีแต่ความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ ขอบคุณค่ะ